เหล็กไหลไฟดำไปนะครับ จะให้ อาจารย์ท่านจารด้านหลังให้ก็เข้ามาเลยนะครับ นะท่านใดที่
เดี๋ยวให้ท่านเจิมนะครับเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ข่าวดีนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้
เดี๋ยวเอาวะเดี๋ยว
ท่านที่บูชาเหล็กไหลไฟดำไปนะครับอยากให้พระอาจารย์ เจ้าอาวาสของเรานะครับพระอาจารย์มานพนะครับท่าน จารด้านหลังให้นะครับขอเรียนเชิญนะครับที่พระอาจารย์มานพได้เลยนะครับท่านบูชาไปแล้วให้ท่าน เมตตาจิตจารด้านหลังเหรียญให้นะครับ
ไม่ใช่
สาธุ รวยๆสุขภาพแข็งแรงครับสุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆสาธุ
พี่เขาจะจองเหรียญพระอาจารย์ เหรียญพระอาจารย์ เดี๋ยวให้นะ
สำหรับพระบูชานะครับมีแค่ 11 องค์นะครับ
อันนี้ของยายแต๋วนี่คือ ฝากมาทำบุญแต่ไม่ได้บูชาใช่ไหม
หลวงพ่อทันใจสำลิดผลนะครับ
องค์ก็ต่อครับต่อแถวครับใครจะเจิม
1,499 บาท
เดี๋ยวนะครับ ช้าๆทีละคน
พยุงประคองกันไว้
เจิมต่อแถวนี่นะครับเจิมมาต่อแถวนี่
เห็นว่ากฐินที่โคราช
ครับ
เห็นว่ากฐินที่โคราช
ครับอย่าเพิ่งต่อแถวนะครับต่อหลังนะครับเจิม
แม่สั่งไปก็ต้อง ได้
ครับต่อนะครับต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับ
กล้วย
ไปที่ไหนให้มีความสุขความเจริญ รวย
อันนี้คนจะเอาตะกร้า
ดูกล้องมั่งเดี๋ยวกลัวคนโดน จะไปเจอ
อันนี้
สำหรับญาติโยมที่ยังอยู่ที่วัดนะครับท่านใดยังไม่ได้
เดี๋ยวยังไงค่อยคุยกันโอเคค่ะ
วัตถุมงคล สามารถบูชาได้ที่กองอำนวยการนะครับบารมีหนึ่งเดียว รวยไม่เลิก พระพุทธเจ้าน้อย เปิดโลก199 บาท เนื้อว่านเหล็กไหลไพดำ องค์ละ299 บาท
เดี๋ยวคอยเข้ามา ลงทานเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจิมชุดนี้ก่อนเดี๋ยวก็เข้ามาต่อแถวเลยเข้ามาต่อแถวนี่เลย เดี๋ยวก็เจิมอันนี้เสร็จก็เข้ามาเลยไง นั่งจัดคิว ไปเตะปากแล้วนั่งจัดคิว เอาเข้าไปลงทานจะกลับบ้าน
วาจาสิทธิ์หลวงพ่อขาย พูดคำไหนคำนั้น
สาธุสา
คนที่มา
ธุ
ฮะ
คนที่มา
อะไรงูเขียว
ของน้อย
อะไรงูเขียว
จะได้นั่ง
พูดเล่นพูดเล่น
ฮะ นั่งมาน้อยอยู่
พระอาจารย์อยู่ตรงไหน
วางยกขนาดอะไรแล้วอยู่ในกองอยู่ใน ในตะกร้าแหละ ตั้งอยู่หันละวางอยู่หันละ
ใช่เติมเต็มก็ได้เรื่อง
ครับผมตอนนี้กองอำนวยการเรากำลังว่างนะครับ ท่านใดที่อยากได้วัตถุมงคลกลับบ้านนะครับขอเรียนเชิญนะครับ เหรียญบารมีหนึ่งเดียว องค์พระพุทธเจ้าน้อยเปิดโลก 199 บาท
ซื้อบ่ใส่ซื้อไม่ ซื้อว่าพุทธสถานวังหินลาด ถ้าซื้อน้อยกันนี่ปลอม เหล็กไหลไพ่ดำแก้ได้สุยาง
เนื้อว่านเหล็กไหลไพ
เหล็กไหลไพ่ดำ
เขาทำผ้าป่ามาแล้วแต่น้อยมาก
ดำ 299 บาท
เอาไว้โลดบ่มีอะไรเหรียญรุ่นเดียว
เดี๋ยวกำลังไปเอาแต่อันนั้นอยู่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จ้าจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยค่ะ
คุณพ้นคุณพ้น ไปขึ้นมาเจ้าเราคุณพ้น กรรมการคุณพ้นอยู่กันได้อยู่กันได้ สำหรับญาติโยมที่ยังท่านยังไม่มีวัตถุมงคลนะครับที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับกองอำนวยการของเรายังว่างนะครับตอนนี้
พาด้วยเหรอ ก็
ไปไว้ในห้อง
กำลังกายว่าคำไหนตักคำนั้น
กำลังกาย
ว่าเป็น
ตกลงจะกลับปัตยาไหมเนี่ย
สำหรับพระพุทธเจ้าน้อยเปิดโลกของเรานะครับ บารมีหนึ่งเดียว รวย ไม่รวย รวยกว่าเศร้า
เราว่าต้อง
เกี่ยวกันหรอก ได้ปะ ยังเข้ามานี่ยังมานี่
เดี๋ยวคนนี้
พวกเหลืองครับ
ลูกตอนนี้นะคุณจะกินเลย ตัวเพิ่นตัวยังไง
คนนั่งจัดคิว แม่ก็ลูกนั่งจัดคิว อนาคตก็จะให้เป็นเลขา คุณพ่อดังไงเป็นเลขา คงไม่ทันอะไร
เดี๋ยวสิ
เออก็หาย
ไม่จ๋าไม่เอา
ไม่มองอยู่ หมด หมด ใส่ไม่ดี เอาคันนี้ ลงทานจะกลับ เข้ามาขยับเข้ามา
คุณบนคุณบน พี่มาพี่หรือเปล่าเก็บ เอาม้วนอันเขียวๆมาซิมมึงนะตัวยังไงมันเป็นไปยังไงมันเป็น